สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสนายาภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จตุนัง สุทธาวาสากายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อยังโขภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสนายาภิกขุสังฆัญจะ ยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถา ภาเสยยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภลวาปุริโสสามาชิตังวาพาหังปสาเรยะ ปสาริตังวาพาหังสามิเชยะ เอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกามันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมสมายังทักขิตาเยวะอปราหิตะสังคันติ อะถะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตราภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสารทิวาเนตานิคเหตวาอินทริยานิรขันติปันทิตาติ อะถะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปลีคัง อินทะคีลังโอหัจจมเมชา เตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติ อะถะโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตัง ทัสนายาภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอตะ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สนิปติตา ภวิสันติ เสยยถาปิ ไมหัง เอตาระหิ อาจิกิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุนาถะสาธุกัง มนสิกโรธะ ภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิ ยะถาภุมมากทัสสิตา เยสิตากิริคัพพลัง เปตัตตาสมาหิตา ปุถูสีหาวาสลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตามนัสสาสุทธา วิปัสสนมะนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิละวัฏเว ตาโตอมันติสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอตปะมะกะลุง สุตตวาพุทธัสสะศาสนัง เตสัมปาตุละหุญาณัง อมนุสสานะทัสนัง อเปเกสตามัทขุง สหัสสังอัฏฐสัตริง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทสุง อเปเกนันตะมัทขุง ทิสาสภาภูตาอหุง ตัญจสพังอภิญญายะวะวะคิตวานาจักขุมา ตัตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิ กระหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมากเปลาวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโต วนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายักขานานัตตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สารตาคิราติสหัสสายักขานานัตตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเตเตโสรสัสหัสสายักขานานัตตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสานิเวสนัง พิญโยนังสตะสหัสสัง ยะขานังปยิรูปาสติ กุมพิโรราชาคหิโก โสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชา ทตารโถปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชา วิรุณโหตปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วนาวันโตยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปัจจิมัญจะ ทิสังราชา วิรูปักโข ปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะคะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตปะสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะคะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุ ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปุริมทิสัง ทัตตรโถ ทักขิเนนาวิรุฬหโก ปัจฉิเมนาวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัทละมานาอทังสุวะเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามะเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะ ปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิ จิตตะเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรุสุริยวัชสา เอเตจัญเยจราชาโน คันธภาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกา กัมพลสะปลาอาคูปายาคาสหยติภิยมุนาทตารัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภายันตทานาคะราชานามาสิ สุปันนโตขิมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหยันตา นาคาสุปันนาสลนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิราหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสะวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนโมจีสหสตัญจะภลิพุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธปาขมุงสมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสถากายาสัพเพนานาตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวณฑูจะเทวา สหลีจะ อะสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทะวลาหกา วสูนังวาสโวเสโท สักโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลามคิสิขาริวะ อลิทกาจาโรชาจะอุมาปุพะนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิระอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทัสเสเตทัสหากายะ สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนา มนุสามนุสุตตมา คิทธาปทุสิกาอาคู อาคูมโนปทุสิกา อาถาคูหรโยเทวา เยจะโลหิตวสิโน ปรคามหาปรคา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอหาตาไคหาปมุขะอาคูเทวาวิจักขณาสทามันตาหารคชา มิสกาจายะสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสะอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจายะสัสสิโน สัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐคูปรานิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนัง สมิติงวนัง สเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตะวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสห ปุริหชติมัคคิลังโอคาตินะมนาสวังทักเขโมคะตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสสะธัมมะโลกานังมหาธัมมาภิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยทัสสิโสทัสเสทาอิสระอาโคปเจกะวสวัติโน เตสัญจะมัสโตอาคาหริโตปริวริโต เตจะสเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาราเสนาภิกามิ ปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหัตถะพันธะ ราเคนะพันธะมัทุโวสมันตาปริวาเรธะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปณินาตละมัจจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปุวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตโต อามันตยิ สัตถา สาวเก สาสเน ระเต มาระเสนา อภิกกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อัตตปามะกะลุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง วีตราเคหิ ปะกะมุง เนสัง โลมปิ อิจยุง สัพเพวิชิตะสังฆามา ภยติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ